เสนอตอน Okiku ตุ๊กตาผีสิง แห่งฮอกไกโดที่ผมยาวเองได้ราวกับมีชีวิต คุณอาจเคยได้ยินเรื่องราวของตุ๊กตาผีสิงของฝรั่งมาก็มาก แต่คุณอาจไม่เคยได้ยินเรื่องราวความสยองขวัญของหนึ่งในตุ๊กตาที่น่ากลัวที่สุดของญี่ปุ่น เอาล่ะเข้าเรื่องกันเลย Okiku ตุ๊กตาที่ได้รับฉายาว่า ตุ๊กตาผีสิงแห่งฮอกไกโด Okiku เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นเก่าแก่ที่อยู่ในวัดแห่งหนึ่งในเมืองอิวามิซาวะ มีเสียงร่ำลือกันว่าตุ๊กตาตัวนี้มีเส้นผมของจริงของมนุษย์ และยังมีวิญญาณของเด็กหญิงตัวน้อยสิงสถิตอยู่อีกด้วย มีตำนานมากมายเกี่ยวกับ Okiku แต่ตำนานที่โด่งดังที่สุดคือ Okiku ถูกซื้อมาโดยเอคิจิซูซูกิ เด็กชายอายุ สิบเจ็ด ปีจากฮอกไกโดเพื่อนำไปให้น้องสาวของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด น้องสาวของเขาอายุ สาม ปีมีชื่อว่าคิคุโกะเธอรักตุ๊กตาตัวนี้มาก พามันไปด้วยทุกที่แม้แต่ตอนนอน เรื่องราวดูเหมือนจะไม่มีอะไรคนกระทั่งเด็กสาวตัวน้อยได้ป่วยเป็นไข้และเสียชีวิตลง นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์อันน่าขนลุก ครอบครัวของเด็กหญิงเก็บตุ๊กตาตัวนี้เอาไว้ในศาลเจ้าเล็กๆ เพื่อรำลึกถึงเธอ และตั้งชื่อมันว่า Okiku พวกเขามักจะมาสวดมนต์อธิษฐานถึงเด็กสาวกับตุ๊กตาตัวนี้อยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่งพวกเขาสังเกตว่าตุ๊กตามีบางสิ่งที่ผิดปกติไป นั่นคือทรงผมของมันกลายเป็นทรงโอกัปปะ หรือทรงผมบ๊อบที่ตัดหน้าม้าตรง และสังเกตได้ว่าผมของมันยาวขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นทำให้ครอบครัวของเด็กสาวเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนี้กำลังมีชีวิต และวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือลูกสาวของพวกเขาเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ครอบครัวของคิคุโกะตัดสินใจย้ายออกไปจากฮอกไกโด และตัดสินใจที่จะไม่นำตุ๊กตาไปด้วยพวกเขาเห็นพ้องกันว่าจะเป็นการดีกว่าถ้าให้ตุ๊กตาอยู่บนเกาะแห่งนี้ และการมอบตุ๊กตาตัวนี้ให้กับวัดมันเนนจิดูจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตุ๊กตา Okiku ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของวัดเล็กๆแห่งนี้ เมื่อเสียงร่ำลือของตุ๊กตาผีสิงตัวนี้เริ่มแพร่กระจายออกไป ก็มีผู้คนมากมายต้องการเดินทางมาเห็นตุ๊กตาตัวนี้ด้วยตาตัวเอง ที่สำคัญคือทุกคนไม่ได้รับอนุญาตให้ถ่ายภาพ นั่นจึงทำให้เรามีรูปภาพของ Okiku ไม่มากนัก ทุกวันนี้มีเสียงร่ำลือกันว่า Okiku มีผมยาวสลวยถึงเข่า เมื่อผมของมันยาวจนเกินไป พระในวัดก็จะตัดมันบ้างเป็นครั้งคราวจริงๆ แล้วมันค่อนข้างน่าขนลุกเมื่อคุณไปตัดผมของตุ๊กตา แต่พระรูปหนึ่งเริ่มตัดผมของตุ๊กตาหลังจากที่ Okiku มาเข้าฝัน เพื่อขอให้เขาทำแต่ก็ไม่มีใครอธิบายว่าทำไมผมของตุ๊กตาถึงยาวขึ้นเองได้ บางแหล่งข้อมูลอ้างว่า มีผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ที่ระบุว่า ผมของ Okiku คือผมของเด็กจริง แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่ามันยาวขึ้นได้เอง ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ มีคำกล่าวอ้างที่บอกว่า หากคุณเข้าไปใกล้มาก พอและมองเข้าไปในปากที่เผยอขึ้นเพียงครึ่งเดียว ก็จะเห็นฟันที่กำลังเติบโตของมันอีกด้วย เรื่องราวของ Okiku กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนวนิยาย ภาพยนตร์และการแสดงคาบุกิ โดยมีการแต่งเติมรายละเอียดเข้าไปให้ตุ๊กตาดูน่าขนลุกมากขึ้น เช่นตุ๊กตาสามารถหัวเราะร้องไห้หรือเคลื่อนไหวได้เอง